สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Tarot by Jummy นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตดวงความรักให้กับเพื่อนๆ ชาวราศีตุลในช่วงครึ่งเดือนหลังกรกฎาคม หกสี่ กันนะคะ การแบ่งวันที่ของช่องเรานะคะ บอกไว้ทุกครั้งนะคะ ว่าเป็นการแบ่งวันที่แบบโหราศาสตร์ตะวันตก ก็จะไม่เหมือนกับของไทยนะคะ เพื่อนๆอย่างงงนะ เพราะว่ามีบางท่านนะคะ ก็จะแบบคอมเมนต์มาเนอะ บอกว่าทำไม เอ่อ แบ่งไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ ก็ต้องดูนะคะ ว่าช่องไหนเขาแบ่งแบบไทยหรือว่าแบ่งแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่สำหรับช่องเรานะคะ แบ่งแบบโหราศาสตร์ตะวันตกก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ อยากจะชมแบบลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์จะชมแบบแบ่งวันที่แบบไทยนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานมันใกล้เคียงกับเรื่องราวที่เพื่อนๆเป็นอยู่นะคะ ก็สามารถชมได้นะ ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่นะคะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ยึดจากพลังงานในคลิปเป็นหลักนะ ว่ามันใกล้เคียงกับเรื่องราวของตัวคุณหรือเปล่านะ แค่นั้นก็พอนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะ ก็สวัสดีนะคะ เพื่อนๆผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่นะคะ แล้วตัวคุณอยากจะชมคลิปอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปที่หน้าช่องแล้วก็ไปที่แท็บเมนูวิดีโอหรือว่า playlist ก็ได้นะ ในส่วนของดวงครึ่งปีหลัง สิบสอง ราศี การงานการเงินความรักเราก็อัปโหลดไว้ครบเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆสามารถไปดูได้ที่ playlist ดวงรายปี สองห้าหกสี่ นะคะ โอเคค่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะ ขอดูพลังงานความรักในฝั่งของเพื่อนๆกันก่อนเลยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนาะ สถานการณ์ความรักเรื่องราวของตัวคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เพื่อนๆชาวราศีตุลของเราใบแรกนะคะเป็นอัศวินดาบนะ ตามมาด้วยควีนถ้วยนะคะ สิบถ้วย คิงดาบนะคะ และเก้าดาบ โอ้ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ความรักของตัวเพื่อนๆนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่ หนึ่งเลยคืออาจจะมีในเรื่องของการใช้อารมณ์และคำพูดเกิดขึ้นนะ เออ สองคือเพื่อนๆบางท่านอาจจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อืม และอาจจะมีการไปเหมือนกับไปกดดันนะคะ ไปจี้ไปถามถึงสถานะความสัมพันธ์ แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นเนาะทำให้คุณกับใครคนนั้นนะคะ อาจจะ รู้สึกบึ้งตึงกันไปนะ ดูเหมือนว่ามันมีภาวะที่มีความเครียดเกิดขึ้นนะคะ ในหน้าไพ่นี้นะ บางท่านนะคะ อาจจะ มีการแบบว่าพอไปถามหาสถานะความสัมพันธ์นะคะ ถามหาความชัดเจนนะ แล้วคำตอบที่คุณได้รับนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้คำตอบอะ แล้วมันก็เป็นการแบบว่าใช้อารมณ์มากเกินไปนะคะ อาจจะ มีการแบบบอกเลิกบอกไล่บอกตัดบอกจบกันไปด้วยนะคะ ในบางเคสนะ แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้นนะคะ <coughs> สิ่งที่ตามมานะ ก็คือความเครียดนะคะ ความเครียด รู้สึกว่า คิดมากมากๆเลยนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับไปเลยนะ เป็นเก้าดาบนะคะ อาจจะพักผ่อนน้อยด้วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะ ก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ บางทีพักผ่อนน้อยเกินไป เครียดมากเกินไปก็อาจจะปวดหัวนะคะ หรือว่าส่งผลต่อสุขภาพในด้านอื่นๆด้วยนะ <coughs> เพื่อนๆบางท่านนะคะ คุณกับใครคนนั้น อาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนด้วยก็ได้นะคะ ในบางท่านนะ คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นครอบครัวกัน แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ ใครคนนั้นของคุณเขาอาจจะเป็นคนที่พูดอะไรตรงๆแรงๆ พูดจาไม่รักษาน้ำใจกัน แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่โรแมนติกเนาะ <coughs> แล้วเวลาที่มีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันเนาะ ทำให้ตัวคุณนะคะ ในเวลานี้นะ เครียดเนาะ แต่ถ้าถามว่าตัวคุณ ยังรู้สึกรักเขาอยู่ไหม มันก็ยังมีความรักอยู่ในนั้นนะคะ ยังมีความคิดถึงอ่ะ ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยอาลัยอาวรณ์ ก็ยังคิดถึงช่วงเวลาดีๆ ที่คุณและเขาได้เคยอยู่ด้วยกันนะ <coughs> อ่ะ ก็ดูแล้ว ไพ่ดาบขึ้นมาตั้งสามใบเนาะ สถานการณ์แบบตึงเครียดกันไปเลยทีเดียว ไปต่อค่ะ เราไปดูในฝั่งของใครคนนั้นกันบ้างนะ <coughs> ขอดูพลังงานในฝั่งของใครคนนั้นเลยค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ในฝั่งของเขาเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> อืม ขึ้นมาเป็นห้าดาบเนาะ มาเป็นห้าดาบเลย แปดดาบ โอ้ นั่น มีเก้าดาบเหมือนกันเลย มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เจ็ดไม้เท้าและควีนไม้เท้านะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของใครคนนั้นของคุณนะคะ ดูเหมือนว่าน่าจะมี น่าจะมีเหตุผิดใจนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งอะไรกันเกิดขึ้นนะ บางท่านนะคะ อาจจะทะเลาะกันมีปากเสียงอะไรกันนะคะ แต่ว่าบางท่านนะ อาจจะเป็นทะเลาะกัน การทะเลาะกันในความเงียบก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีแปดดาบขึ้นนะ มันเหมือนว่ามันมีการบล็อก มีการปิดกั้นการติดต่อสื่อสารกันนะคะ อาจจะเป็นเขาบล็อกคุณหรือว่าคุณบล็อกเขาก็ได้นะคะ หลังจากเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นไปแล้วนะ อ๋อ มันก็เลยกลายเป็นว่า เหมือนมันก็ยิ่งเครียดหนักไปอีกนะ ที่มันทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ในฝั่งของใครคนนั้นก็มีเก้าดาบเหมือนกันกับคุณเลยนะคะ เครียดไม่ต่างกันเลยนะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ มันส่งผลต่อจิตใจของคุณทั้งคู่ แบบ เหมือนแบบโดนเข้าเต็มๆนะคะ เรื่องราวนี้นะ บางท่านนะคะ มันอาจจะ เอ่อ อาจจะไม่ใช่การทะเลาะเบาะแว้งระหว่างคุณกับเขาก็ได้ บางทีมันอาจจะเป็นการที่มีคนรอบข้างนะคะ เข้ามายุยง เข้ามายุแหย่ เข้ามาวุ่นวายอะไรกับความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคน แล้วทำให้คุณสองคนน่ะ แตกคอกันก็ได้ด้วยนะคะ ประมาณนั้น อ่ะ มันก็มีการปิดกั้นอะไรกันเกิดขึ้นไป มันอาจจะไม่ใช่การบล็อกกันก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นการปิดกั้นความรู้สึกทางกายทางใจก็ได้นะ เพราะว่าบางท่านอาจจะแบบเป็นครอบครัวกันเนี่ยแหละ แต่ว่าทะเลาะกันนะคะ แล้วก็บึ้งตึงกันไปเลย แล้วก็เหมือนกับว่าไม่พูดไม่คุยกันนะคะ ตั้งกำแพงใส่กันเนาะ แต่ในฝั่งของใครคนนั้นนะคะ ดูเหมือนว่าตัวเขาเองนะคะ ยังอยากที่จะพยายามฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้น เหล่านี้เหมือนว่ามันมีอุปสรรคเข้ามาเยอะมากนะในความสัมพันธ์เนี้ย แต่ว่าตัวเขาเองนะคะ เหมือนยังไม่ได้อยากจะยอมแพ้นะ ยังไม่ได้อยากจะเลิกรานะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ ดูเหมือนว่าตัวเขาอะยังอยากจะพยายามอยู่นะคะ แต่ณเวลานี้อาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะคะ ที่ว่าปิดกั้นเขาไม่พูดไม่คุย ไม่ ไม่รับการติดต่อสื่อสารจากเขาเลยก็ได้ ก็เลยทำให้ตัวเขารู้สึกว่าเครียดมาก <coughs> ใครคนนั้นของคุณนะคะ เขาในเวลาเนี้ยเขาอาจจะไป มุ่งเน้นในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ บางทีในเรื่องของการงานในเรื่องของชีวิต ของตัวเขาเองนะ มันก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามามากมายเหมือนกัน ตัวเขาอาจจะ มีปัญหา ในเรื่องของเอ่อที่ทำงานด้วยก็ได้นะคะเนี่ย อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องการงานนะคะ การที่ต้องต่อสู้แย่งชิงนะคะ ในที่ทำงานของเขาก็เป็นไปได้ด้วยนะ เหมือนกับว่ามันก็ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่เนอะความรักก็ไม่ดีนะคะ การงานก็มีแต่ปัญหาเหมือนกับว่าอาจจะมีคนพยายามที่จะแบบ เลื่อยขาเก้าอี้เขาอยู่ก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้ตัวเขาแบบเครียดหนักเลยนะ ไปต่อค่ะ เราไปดูพลังงาน outcome กันนะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่บ้างนะคะ แนวโน้มในความสัมพันธ์นี้ จะมีการ take action อะไรกันเกิดขึ้นบ้างไหม Queen ถ้วยนะคะ ขึ้นมาอีกแล้วนะ The Moon เขาอาจจะเป็นชาวราศีมีนก็ได้นะคะ เด็กเหรียญ โอ้ อัศวินดาบนะคะ และเจ็ดดาบ แนวโน้มในความสัมพันธ์นี้นะคะ ดูเหมือนว่ามันอาจจะ เอ่อ ยังอึดอัดอึมครึมนะคะ อาจจะต้องอยู่ใน เอ่อ อาจจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน ยังมองไม่เห็นหนทางนะคะ ว่าอนาคตข้างหน้าจะไปกันต่อยังไง จะทำยังไงกับมันดี จะแก้ไขยังไงดีนะคะ กับปัญหาที่เกิดขึ้นเนาะ มันยังเป็น The Moon อยู่เลยอ่ะ บางทีนะคะ บางความสัมพันธ์ ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไม่ชัดเจนกันต่อไปอยู่นะคะ แต่ดูเหมือนว่าใครคนนั้นของคุณนะคะ เขาอาจจะ พยายาม ที่จะ ติดต่อหาคุณ พยายามที่จะพูดคุย พยายามที่จะ เหมือนเขาอยากบอกอะไรกับคุณน่ะ อยากคุยอยากเคลียร์นะคะ อยากขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งกับความสัมพันธ์นี้ แต่ว่า มันอาจจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าตัวคุณนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยอยากจะเปิดรับ ไม่อยากจะรับฟังเขาสักเท่าไหร่ก็ได้นะ ทำให้ตัวเขานะคะ จะมาพูดมาคุยกับคุณแบบตรงๆก็ไม่ได้นะ เขาอาจจะต้องเหมือนกับว่า ไปแบบ เหมือนแอบแอบสืบแอบส่องคุณก่อนน่ะ ว่าท่าทีของคุณเป็นยังไงบ้างเนาะ สถานการณ์ดีขึ้นหรือยัง คุณอารมณ์ดีขึ้นหรือยัง หายเครียดหายโกรธเขาหรือยังนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะน่าจะกำลังคิดอยู่แหละว่าอยากจะมาคุยมาเคลียร์กับคุณมากๆนะคะ แล้วก็จากสถานการณ์หน้าไพ่นะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองนะคะ จริงๆคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะ มันก็ยังคิดถึงยังเป็นห่วงเขาอยู่เนี่ยแหละ แต่ว่า เหมือนตัวคุณอะ อยากได้ความสัมพันธ์ที่มันแบบดีต่อใจนะ แต่ว่าสิ่งที่คุณได้รับนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า มันเหงาอะ มันรู้สึกเหมือนกับว่ามันชีวิตมันขาดอะไรไปเนาะ เหมือนกับว่ามันขาดความสนุกสนานนะคะ ขาดเสียงหัวเราะเนาะ ขาดความโรแมนติกนะคะ และที่แน่ๆนะ ขาดความเข้าใจกันอย่างมากเลยนะคะ คุณกับใครคนนั้นนะคะ อาจจะ มีอะไรก็ไม่พูดกันตรงๆ แบบให้มันตรงประเด็นน่ะ แต่ว่า มันออกแนวแบบว่าใช้อารมณ์ แล้วก็ใช้คำพูดที่มันรุนแรงใส่กันมากกว่า แต่ว่าในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ เหมือนกับว่าอาจจะพูดคุยกันไม่ได้แบบ ตรงประเด็นเนาะ มันเป็นการที่แบบทำอะไรที่มันย้อนแย้งนะคะ กับสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ทำเนาะ มันย้อนแย้งกันนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ มันก็อาจจะ ยัง ยังต้องดูดูกันไปก่อนเนาะ เขาอาจจะพยายามมาพูดมาคุยอะไรกับคุณ แต่อาจจะยังมีอารมณ์นะคะในคำพูดในน้ำเสียงของเขาอยู่ก็ได้ ทำให้ตัวคุณก็รู้สึกว่าไม่อะฉัน ฉันไม่อยากจะได้ยิน ถ้อยคำหรือว่าคำพูดอะไรที่มันรุนแรง ในลักษณะแบบนี้นะคะ อยากได้ยินอะไรที่มันดีต่อใจมากกว่านี้ อยากให้เขา มีความน่ารักมากกว่านี้ อยากให้เขาทำอะไรให้มันแบบ เอ่อ ซอฟต์ๆลงกว่านี้เนาะ ที่แบบอย่าใช้อารมณ์เลย ถ้าใช้อารมณ์กับคุณนะคะ ตัวคุณ ก็คงจะไม่ค่อยอยากคุยกับเขาเท่าไหร่เนาะ เหมือนว่าตัวคุณเองไม่ ไม่ได้อยากใช้ความรุนแรงอะ ไม่ได้อยากที่จะแบบให้พูดอะไรกันแรงๆอะ อยากให้พูดคุยกันดีๆมากกว่านะ ประมาณนั้น แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของ การขับรถขับราเนาะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าขับรถเร็วนะ อย่าใจร้อนวู่วามนะคะ อ่า มันก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ คุณกับเขาอาจจะยังสืบๆส่องๆกันไปก่อนเนาะ ดูท่าทีกันไปก่อนนะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะ มาแรงเลย มิถุนตุลกุมเนี่ย อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนู พลังงานหน้าไพ่นี้ก็อาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดกับใครก็ได้นะคะ และไพ่ก็อาจจะสลับกันเป็นไวเวอร์ซ่าได้ด้วยนะ ไปต่อค่ะ เราไปส่องความรู้สึกส่วนลึกในใจของใครคนนั้นกันบ้างนะ ถ้าหากว่าเขาบอกอะไรคุณผ่านคลิปนี้ได้นะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า Judgment นะคะ Judgment มาเลยนะ แบบว่า ปลดบล็อกเขาสักทีเถอะ ห้าดาบนะคะ Temperance เขาอาจจะเป็นชาวราศีธนูก็ได้นะคะ สิบไม้เท้า และ The Chariot เขาอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาอยากบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขาอะยังอยากไปต่อนะ ยังอยากสู้ต่อ ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหนอะ เขาก็ยังอยากจะแบกกันไปนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ เขาไม่อยากจะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปอะ เพราะว่าในบางท่านนะคะ คุณกับเขาอะก็สานความสัมพันธ์กันมานานแล้วนะคะ บางท่านก็แบบเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยอะ เหมือนกับว่าตัวเขาอะก็คิดแหละว่า อยากให้เราสองคนอะมาเปิดใจ เปิดใจคุยกันเถอะ ปลดบล็อกให้เขาเถอะ อย่าทะเลาะกันอีกเลย มาปรับความเข้าใจกันใหม่ไหม แล้วก็พยายามที่จะ จับมือไปด้วยกันนะคะ ฝ่าฟันทั้งทุกข์และสุขไปด้วยกันได้ไหมนะคะ ใครคนนั้นของคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ อาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกล อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณนะคะ ในหลายๆเรื่องเลยก็ได้ เขากับคุณอาจจะต่างกันทั้งในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมอายุสังคมการงานการเงินการศึกษานะ แต่ว่าตัวเขานะคะยังไม่ย่อท้อนะ ไม่ว่าอุปสรรคจะเยอะมากแค่ไหนอะ ตัวเขาอะอยากให้คุณกับเขาอะมาลองปรับจูนกันใหม่เนาะ มาแบบเรียนรู้กันใหม่อะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อกันได้อะ เหมือนเขาอยากลดปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งลงเหมือนกันนะคะ ประมาณนั้นนะ มาดูในฝั่งของคุณบ้างค่ะ สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขากลับไป ถ้าหากว่าคุณบอกอะไรเขากลับไปได้นะคะ คุณอยากจะบอกเขากลับไปว่า ควีนเหรียญนะคะ ตามมาด้วยแปดถ้วย สี่ดาบ หกเหรียญ และ Wheel of Fortune นะคะ อ่ะ ถึงแม้ว่าคุณสองคนนะคะ จะทะเลาะกันจะโกรธกัน จะเคืองกันมากแค่ไหนเนาะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ภายในใจของคุณน่ะ คุณ ก็ยังคิดถึงอยู่แหละ ยังคิดถึงเขาอยู่ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะคะ นั่งเป็นควีนถือเหรียญเลยนะ ก็ยังคงถือความรู้สึกที่มีต่อเขาไว้อยู่นะ ในเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ บางทีนะ มันอาจจะมีอะไรที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกผิดหวังเสียใจนะ รู้สึกเหมือนกับว่า ความรักที่คุณมีให้เขาไปเนาะ เหมือนกับมันไม่ถูกเติมเต็มนะคะ อย่างที่คุณคิดหรือหวังไว้ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นการให้และได้รับที่มันไม่เท่าเทียมกันด้วยนะคะ ที่ผ่านมาตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่คอยดูแลเอาอกเอาใจเอาใจใส่เขาทุกอย่าง คอยดูแลเขาทุกเรื่อง เป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาช่วยเหลือเขาตลอด ช่วยเหลือแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินด้วยนะ บางท่านอาจจะแบบ ช่วย support เขานะคะ ในยามที่เขาลำบากนะ แต่ว่าสิ่งที่คุณได้กลับมานะคะ มัน มันน้อยนิดอะ เมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณแบบทำให้เขาไปด้วยความรักจากหัวใจที่คุณมีให้เขาจริงๆอะ ทำให้ตัวคุณเองก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันน้อยใจนะ ถ้าเกิดว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์เนี้ย มันก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวเองไป ไปวางไว้ตรงไหน ไม่รู้ว่าจะเอาตัวเองไปอยู่ตรงไหน ใน ในชีวิตของเขา ในหัวใจของเขาอะ ก็เลยทำให้ตัวคุณนะคะ ตัดสินใจที่จะหันหลังนะคะ จากความสัมพันธ์นี้ออกมาเนาะ มันเป็นการจากมาทั้งๆที่ยังรักยังเจ็บนะคะ ไม่ได้อยากจะจากไปนะ แต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นน่ะ อย่างที่บอกแล้วว่าตัวคุณเอง รู้สึกว่าตัวคุณแบบไม่มีค่า ไม่มีค่าในสายตาเขาเลย ทำดีให้กับเขาไปมากเท่าไหร่ เหมือนเขาก็ไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคุณเลย คุณก็เลยไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ อยากจะแบบหันหลังจากไปเนาะ และหลังจากที่คุณนะคะ ได้ ห่างจากเขาออกมาแล้วเนาะ ตัวคุณนะคะ ก็ มีแต่ความเครียดนะ วิตกกังวลนะคะ ทุกข์ใจนะ นอนก็นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ ก็ได้แต่สวดมนต์อธิษฐานภาวนาก่อนนอนทุกคืนเลยนะคะ ขอให้ความสัมพันธ์เนี้ยให้คุณกับเขาอะได้วนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งเถอะ ขอให้เขาอะ ได้ เห็นคุณค่าของคุณขึ้นมาบ้างเถอะ ให้เขาแบบเห็นความสำคัญของเราบ้างเถอะ ถ้าเกิดว่าเรากับเขา ยังให้อภัยกันได้อยู่เนาะ คุณก็ยังอยากให้อภัยเขานะคะ แล้วก็อยากให้เขาอะ ได้วนกลับเข้ามาเป็นความรัก ที่ดีๆนะคะ ให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งอยู่นะ เพราะว่าตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่แบบจิตใจดีนะ แบบชอบช่วยเหลือคนอื่น ใจดี ชอบทำบุญนะคะ ชอบช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก ยากลำบากกว่าคุณเนาะ แล้วก็ในเรื่องความรักของคุณเองเนี่ย คุณก็แบบเป็นผู้ให้นะคะ เป็นผู้ให้ที่แท้จริงเนาะ แล้วก็แบบว่า ณ เวลาเนี้ยตัวคุณเองก็อาจจะให้อภัยในสิ่งที่เขา เคยทำให้คุณเสียใจแล้วด้วยนะคะ คือให้อภัยเขาแล้วเหมือนกันเนาะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ดีกับคุณมากแค่ไหนอะ เพราะว่า ก็มันรักแหละเนาะ เพราะรักนะคะ คุณถึงยอมให้เขาเนาะ แล้วก็ยอมให้อภัยเขาด้วยอะ บางท่านนะคะ อาจจะนิ่งเงียบกันไปนะ ห่างหายกันไปไม่ได้พูดคุยกันมา บางท่านอาจจะแบบโอ้เกือบปีเป็นปีก็มีนะ บางท่านอาจจะแบบหลักเดือนเนาะ <laughs> อาจจะแบบว่า เอ่อ หนึ่งเดือน สี่เดือน ครึ่งปีกันมาแล้วนะคะ อ่ะ งั้นเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel นะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆนะ ไพ่บอกว่า heart to heart conversation นะ คุยกันดีกว่าไหม มันอาจจะต้องมีนัดกระชับมิตรนะคะ This could be the one นะ แล้วก็ไพ่ romantic feeling อืม นั่นสิ คุณทั้งสองคนน่ะ มันขาดไปมากนะคะ ขาดน้ำตาล <laughs> ขาดความหวานน่ะ ในหน้าไพ่เนี้ย ไม่มีความหวานอะไรให้กันเลยอ่ะ มันมีแต่ความแข็งใส่กันเนาะ แบบว่าบึ้งตึงใส่กันนะคะ ใช้อารมณ์กันไป ใช้อารมณ์กันมาเนาะ มันก็มีแต่ความเครียดนะคะ มันไม่ได้ส่งผลดีอะไรเลยนะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันขาด เรื่องของ ความโรแมนติกเนาะ เรื่องของการที่แบบ ได้มีบรรยากาศดีๆร่วมกันน่ะ อืม ต้องเติมความหวานหน่อยนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่เขาแนะนำว่าให้เปิดใจคุยกันนะ คู่ไหนที่มีปัญหากันนะคะ ก็ขอให้คุณสองคนน่ะ หันหน้าเข้ามาหากันพูดคุยกันเถอะ พูดคุยกันน่ะ เพราะว่าถ้าคุณไม่พูดคุยกันดีๆนะคะ มันก็คงจะต้องเหมือนกับ เหมือนต่างคนต่างอยู่นะ อยู่กันแบบเจ็บๆแบบนี้นะคะ แต่จะทนไปเพื่ออะไรเนาะ ในเมื่อจริงๆแล้วคุณสองคนนะคะ ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่อะ แต่ว่าสิ่งที่แสดงออกมาเนี่ย มันเป็นการกระทำอะไรที่มันย้อนแย้งกันทุกอย่างเลยอะ ยังรักยังคิดถึงนะคะ คิดยังไงก็บอกออกไปแบบนั้น อย่าไปทำให้ชีวิตมันยุ่งยากซับซ้อนนะคะ คิดยังไงรู้สึกยังไงก็บอกไปแบบนั้น อย่าใช้อารมณ์นะ อย่ามีอคตินะคะ พยายามมองความรักนะคะ ในสิ่งที่มันดีนะ ถ้าเกิดว่าคุณยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ก็คงจะต้องมีการแบบว่า อ๋อ คุยกันดีๆเนาะ หาข้อตกลงร่วมกันนะคะ อะไรที่มันขัดแย้งกันอยู่นะ มันอาจจะยังแก้ไขไม่ได้แบบวันนี้พรุ่งนี้เนาะ แต่ว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าคุณสองคนได้พูดคุยกันสักนิดนึงนะ ว่าเออปัญหามันคืออะไร แล้วอยากจะแก้ไขร่วมกันไหมอ่ะ เนาะ มันก็ต้องมีการพูดคุยกันนะคะ ทำความเข้าใจกัน มีข้อตกลงร่วมกันเนาะ มันจะได้แบบว่าช่วยๆกันแก้ปัญหาไปนะคะ ทีละเปราะทีละเปราะเนาะ จะได้แบบว่าไม่ต้องอยู่กับภาวะความเครียดแบบนี้ต่อไปนะ เพราะว่าเพื่อนๆบางท่านนะ ก็เครียดมากจนป่วยไปเลยนะต้องพยายาม เอ่อ ลดในเรื่องของอีโก้ลงมาด้วยนะคะ อีโก้เนาะ ความยึดมั่นถือมั่นนะคะ อารมณ์ประมาณว่าแบบตัวกูของกูเนาะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ บางทีเราก็ต้องยอมลดลงมานะ เพื่อ บางทีอาจจะแบบเป็นการทำเพื่อให้ความสุขนั้นกลับคืนมา มันก็ต้องยอมนะคะ ต้องยอม ต้องยอมอะ ลดอีโก้ลงอะ เพื่อให้ได้ความสุขกลับคืนมานะ เพราะว่าบางท่านเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะขอไพ่ Magical Time หน่อยค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆบ้าง ไพ่ Happiness เห็นไหม ไพ่เขาบอกว่าเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ย มันควรจะมีความสุขนะ จริงๆคุณสองคนน่ะ ควรจะมีความสุขด้วยกันต่างหาก ไม่ใช่การมาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันเองนะคะคนรักนะคะ คนรักคู่รักคู่ชีวิตนะคะ มันก็คือการใช้ชีวิตร่วมกันเนาะ มันก็คือการที่แบบลงเรือลำเดียวกันแล้วอะ มันก็ต้องพยายามที่จะปรับจูนกันไปนะคะ ใช้ชีวิตร่วมกัน มีอะไรก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปนะคะ พยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความสุขเถอะนะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆนะ มันก็รอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ ขอให้คุณสองคนน่ะลองนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมามีบรรยากาศความสัมพันธ์ที่มันดูน่ารักดูอบอุ่นกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ พลังงานความรักของคุณเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะติดต่อสอบถามจองคิวดูดวงส่วนตัวก็รบกวนแอดไลน์มานะ ไลน์ ไอ ดี ก็อยู่ที่ด้านล่างใต้ description นะคะ ก็มาสอบถามรายละเอียดแล้วก็สอบถามตารางคิวว่างกันก่อนได้นะคะ ไม่ได้เปิดรับคิวทุกวันนะ ก็มีงานที่ต้องทำทุกวันนะคะ แล้วก็มีคิวที่เพื่อนๆท่านอื่นเขาก็จองแล้วก็แจ้งโอนกันไว้แล้ว ฉะนั้นก็สอบถามตารางคิวว่างกันก่อน แล้วก็ ค่อยจองคิวกันไว้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ สนใจนะคะในเรื่องของการทำกัวซานะคะ กัวซาหน้านะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูภาพสินค้านะคะที่เพจ Facebook กัวซาหน้าใสยกกระชับเก็บกรอบหน้าได้นะคะ คุณเพื่อนๆก็สามารถทำกัวซาเองที่บ้านได้นะคะ สามารถแบบไปลองทำดูเองได้นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ อ่า ไม่ใช่สนใจ <laughs> ฝากเพื่อนๆนะคะ ไปกดติดตามกดไลค์ Facebook Fanpage Tarot by Jummy กันด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ของช่องเรานะคะ เราก็แปะตัวลิงก์ของ Facebook ทั้งสองอันนะคะ ไว้ให้ที่ด้านล่างใต้ description เหมือนกันเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้เอาใจช่วยเพื่อนๆมากๆเลยนะ ทะเลาะกันนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เกิดผลดีอะไรนะ ถ้าอยากจะให้ความอบอุ่นนะคะ มันกลับมานะ คุณสองคนต้องวางดาบลงนะคะ แล้วคุยกันดีๆนะ แล้วความสุขนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ happiness มันก็จะเป็นของคุณทั้งคู่อย่างแน่นอนนะ โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ